Hello twenty twenty-three พาคุณแม่ย่ามา Happy New Year เพื่อนๆค่ะ ที่อเมริกา AmericanTradition ในวันแรกของปีใหม่ที่จะต้องทำก็คือ Spend an unforgettable first day of the new year with family เพื่อความเป็นมงคลค่ะ ต้องให้เวลาแล้วก็เฉลิมฉลองกับครอบครัว ซึ่งปีนี้เรายุ่งมากไปหน่อยนะคะ คุณย่านัดเราหลายรอบ หลายกลุ่มญาติแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาจอย รับและมอบของขวัญกัน ก็ถือเป็นความโชคดี อวยพรกันอบอุ่นสุขใจเหมือนเคยค่ะ เราทั้งกินทั้งห่อเลยค่ะ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ คุณย่าบอกเต็มที่เต็มที่ ผ่านไปแค่หนึ่งปีเอง เหลนวิกเตอร์ของเราโตขึ้นเป็นหนุ่มมากเลยนะคะ เรียนเก่งด้วย แพนเป็นนักกฎหมายค่ะ พูดได้หลายภาษาอีกก็แลกเปลี่ยนกับพี่มุกดาได้หลายเรื่องเลย เพื่อนๆก็เช่นกันนะคะ Happy New Year's now and always สวัสดีปีใหม่ มีความสุขมากๆ ทั้งในตอนนี้และตลอดไปค่ะ บ๊ายบาย twenty twenty-two.